ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่อง OneTouch รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือรุ่น Ultra Plus Flex ค่ะ มาดูที่อุปกรณ์กันก่อนนะคะ เวลาที่เราเปิดกล่องออกมานะคะ สิ่งที่เราเจอก็จะมี ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ที่มาพร้อมปากกา แล้วก็ตัว ที่เป็นเข็ม สิบ เข็มนะคะ ส่วนของอุปกรณ์เสริมค่ะ ก็จะมีตัว strip นะคะ ที่จะมีทั้งไซส์ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ในตัวที่มาโชว์นี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบห้า ชิ้นค่ะ ตามด้วยเข็มค่ะ ที่จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะสำหรับกล่องนี้นะคะอ่ามาดูที่วิธีการเจาะเลือดกันค่ะ เริ่มจากการนำ strip ใส่เข้าไปในเครื่องก่อนได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดฝาออกมานะคะ จะมี strip ที่อยู่ในกล่องนะคะ อยู่แล้วโดยที่เคลือบสารกันความชื้นเอาไว้ค่ะ นำ strip ด้านที่เป็นขาสีขาวๆนะคะสองขาเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องค่ะ จากนั้นค่ะจะเห็นว่ามีรูปหยดเลือดกระพริบอยู่ที่หน้าจอนะคะ ก็เตรียมเครื่องพักเอาไว้ก่อนค่ะ มาที่การเจาะเลือดกันนะคะ การเปิดหัวปากกาของรุ่นเดลิก้าค่ะ จะต้องบิดด้านข้างนิดนึงก่อนแล้วจึงดึงหัวปากกาออกมาค่ะ จากนั้นมาดูที่ตัวเข็มค่ะ เข็มรุ่นเดลิก้าจะเห็นจากภายนอกได้เลยว่าจะมีความเรียวเล็กกว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะ จะมีความเล็กแล้วก็เจ็บน้อยกว่ายี่ห้ออื่นค่ะ วิธีการก็คือนำตัวปลายด้านที่แหลมกว่าเสียบเข้าไปที่ตัวปากกาค่ะ ให้ได้ยินเสียงกึกแบบเมื่อสักครู่ จากนั้นบิดออกที่หัวด้านบน เก็บอุปกรณ์ส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นปิดหัวปากกาเข้าไปค่ะ เมื่อเราปิดหัวปากกานะคะ เราสามารถเช็คได้อีกทีนึงว่าตอนนี้ปากกาขึ้นไกเรียบร้อยแล้วหรือยังค่ะ โดยการดึงตัวปุ่มตรงกลางลงนะคะ จากนั้นค่ะเราสามารถปรับระดับได้ เจ็ด ระดับด้วยกันที่บริเวณปากกาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หมุนได้ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเจ็ด โดยระดับที่แนะนำคือระดับ สาม หรือ สอง ค่ะ เมื่อเราเลือกระดับที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเตรียมคนไข้โดยการเช็ดแอลกอฮอล์ที่นิ้วมือนะคะ กรณีนี้แนะนำให้ทำการใช้นิ้วกลางหรือนิ้วนาง แล้วก็เจาะไปที่บริเวณด้านข้างของปลายนิ้ว โดยที่อยากให้ไล่เลือดก่อนที่จะทำการเจาะด้วยนะคะ เมื่อได้เลือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเลือกในการเจาะเป็นนิ้วนิ้วนางนะคะสำหรับเคสนี้โดยเจาะที่ด้านข้าง การเจาะกดที่ปุ่มสีขาวค่ะ เมื่อเราได้เลือดในปริมาณที่ออกมาแล้วนะคะ ก็นำเลือดไปสัมผัสกับบริเวณสตริปที่แถบสีเหลืองโดยนำเลือดเข้าจากด้านข้างค่ะ ให้เต็มแถบ เครื่องจะนับถอยหลัง ห้า วินาที และขึ้นค่าเลือดออกมา โดยที่เป็นตัวเลขขนาดใหญ่พร้อมลูกศรที่ชี้ว่าเลือดอยู่ในระดับไหน เคสนี้วัดเลือดได้ที่ เจ็ดสิบแปด โดยที่ตกอยู่ระดับที่เป็นระดับปกตินะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เมื่อเรานำสตริปออกค่ะ เครื่องจะดับโดยอัตโนมัติ ค่ะ หลังจากนั้นมาดูที่วิธีการทิ้งเข็มที่ถูกต้องนะคะ กลับมาที่ตัวปากกา เปิดหัวเข็มออก นำปลายเข็มอีกด้านหนึ่งที่เราเก็บเอาไว้ตอนต้นนะคะทำการเก็บคมเข็มก่อนค่ะ หลังจากนั้นไปที่ถังขยะนะคะแล้วเราก็ดันออกโดยดันที่ปุ่มล่างสุดของตัวปากกาเข็มก็จะเด้งออกมาโดยอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ ค่ะต่อมามาดูที่วิธีการตั้งค่าเครื่องนะคะโดยที่ณตอนนี้ที่เราดึงสตริปออกไปเครื่องจะปิดอยู่ถ้าเราต้องการเปิดเครื่องกดปุ่มโอเคค้างไว้ค่ะ ค่าของเครื่องจะขึ้นมาด้วยค่าที่เราวัดไปล่าสุดพร้อมกับเวลาและวันที่ ที่เราทำการวัดนะคะถ้าเราต้องการดูค่าก่อนหน้านี้สามารถกดลูกศรขึ้นลงไล่ดูได้ค่ะจะบันทึกค่าได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ค่า หากต้องการตั้งเวลาและวันที่ใหม่ถ้ากรณีที่เวลาและวันที่ไม่ตรงนะคะให้กดปุ่มโอเคและกดกดปุ่มล่างค้างไว้พร้อมกันค่ะ ค่ะจะขึ้นมาเป็นตัวเลขกระพริบให้เราเซตตั้งค่าไปตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าได้ค่าที่เราต้องการจากการกดขึ้นลงเมื่อไหร่เราก็กดโอเคไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะกระพริบไปในส่วนของชั่วโมงนาทีนะคะตามด้วยปีพศ ปีคศนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของเดือนและก็วันนั่นเอง หากต้องการกดปิดเครื่องก็กดปุ่มโอเคค้างไว้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ
จบการเทรด